นโยบายการขับเคลื่อนการศึกษาของรัฐบาลจีนของเขานะครับซึ่งเขาเริ่มตั้งแต่ปี 1995 มาแล้วนะครับเกือบ 20 ปีซึ่งมีโครงการที่เขาผลักดันเนี่ยอยู่ประมาณ 2 โครงการนะครับโครงการแรกก็คือโปรเจกต์นะครับ211 กับอีกโครงการนึงคือโครงการ 985 นะครับเป็นโครงการที่รัฐบาลจีนเนี่ยส่งเสริมมหาวิทยาลัยกลุ่มเหล่านี้เป็นพิเศษในการอัดฉีดงบประมาณโดยเฉพาะเงินทุนวิจัยนะครับแล้วก็ส่งเสริมการตีพิมพ์ในระดับนานาชาตินะครับระดับนานาชาตินี่ก็อาจจะคล้ายๆกับเมืองไทยนะครับซึ่งนักเรียนต่างชาตินะที่เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยจีนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตีพิมพ์เผยแพร่ผลงาน เป็นภาษาอังกฤษอยู่ในฐานข้อมูลที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติอย่างเช่นฐานข้อมูล Scopus นะครับฐานข้อมูล ISI นะครับก็คือ SSCI ของทาง Web of Science อย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเอาข้อมูลในการตีพิมพ์จำนวนงานที่ citation เนี่ยไปอ้างอิงใน ranking มหาวิทยาลัยระดับโลกนะครับเนี่ยอย่างเช่นภาพทางด้านขวามือที่นำมาให้ดูนะครับเป็นกลุ่ม 9 มหาวิทยาลัยที่ คัดออกมาจากโครงการ 211 แล้วก็โครงการ 985 เนี่ยนะครับทางรัฐบาลจีนนะครับเขาได้ เล็งเห็นว่า 9 กลุ่มมหาวิทยาลัยที่เรียกว่า C9 League เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำซึ่งได้รับการอัดฉีดงบประมาณเป็นพิเศษซึ่งเขามีสถิตินะครับ ทางสำนักข่าวเลินหมินหรือเป้าหรือ People Daily เนี่ยครับของจีนนะครับนะเขาได้ทำการสำรวจมาว่าเนี่ยนะครับมีถึงประมาณ
People Daily
30% เลยนะครับของ 9 มหาวิทยาลัยเนี่ยที่มีผลงานตีพิมพ์ในระดับนานาชาตินะครับแล้วก็มีกลุ่มของนักวิจัยเนี่ยนะครับนะถึง 3% จากมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ112 แห่งทั่วประเทศจีนเนี่ยนะครับซึ่ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งสามารถ ไปอยู่ใน ranking มหาวิทยาลัยระดับโลกได้นะครับเดี๋ยวจะพูดต่อไปในเรื่องของ ranking มหาวิทยาลัยเพราะว่าอาจจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งสำหรับนักเรียนคนไทยเนาะที่อยากไปเรียนต่างประเทศก็อยากจะไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่ดีๆมีชื่อเสียงมีมาตรฐานอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอย้อนกลับมาอีกนิดนึงนะครับก็ปี 2016 เนี่ยเขามีโครงการช่วงอีหลิวนะครับ ของประเทศจีนเขาก็ได้มีการรวมกลุ่มมหาวิทยาลัย C9 League นะครับแล้วก็โปรเจกต์211 กับ 985 เนี่ยเป็นโครงการที่เรียกว่า Double First Class นะครับก็จะมีการแบ่งกลุ่มมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันเป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเข้าไปดูเพิ่มเติมใน Facebook ของทางมิตรไมตรีไทยจีนได้นะครับก็จะมีข้อมูลแปะไว้อยู่นะครับก็อันนี้เป็นภาพหลักๆนะครับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศจีนเลยนะครับถ้าแบ่งตามกลุ่มนะครับกลุ่มสีแดงนะครับนะก็จะเป็นมหาลัยใหญ่ๆที่อยู่ใน C9 League นะครับสีน้ำเงินจะเป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยนะครับที่อยู่ในโปรเจกต์ 985 แล้วก็กลุ่มสีชมพูเนี่ยจะเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในกลุ่มของ โปรเจกต์ 211 นะครับซึ่งทั้ง 3 กลุ่มมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะ กระจายตัวนะครับตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยที่เราสังเกตได้นะครับ ที่เป็นกลุ่มมหาลัยสีแดงเนี่ยนะครับก็จะเป็นมหาลัยใหญ่ๆชื่อดังของจังหวัดนั้นๆของภูมิภาคนั้นๆนะครับก็จะอย่างเช่นก็จะมีมหาลัยปักกิ่งนะครับเป่ยต้าอยู่ที่ปักกิ่งมหาลัยชิงหัวนะครับอยู่ที่ปักกิ่งเช่นเดียวกันนะครับมหาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับอยู่ที่เหอเฟยนะครับมหาวิทยาลัยฟู่ต้านนะครับมหาลัยช่างไห่เจียวทงอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับมหาลัยหนานจิงก็ดังมากเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่หนานจิงนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆของกลุ่ม C9 League นะครับซึ่งก็จะมีหลักสูตร ปริญญาโทนะครับปริญญาเอกที่เป็นภาษาอังกฤษซึ่งคนไทยเนี่ยสามารถไปเรียนได้เนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวในกลุ่มมหาวิทยาลัยสีแดงตรงนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนั้นได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น
ค่ะ
ranking การจัดอันดับเนี่ยครับซึ่ง3กลุ่มมหาวิทยาลัยสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูเนี่ยนะครับเข้าไปติดอันดับนะครับค่อนข้างหลายมหาวิทยาลัยทีเดียวนะครับ เว็บไซต์แรกก็คือเว็บไซต์ของ QS World University Ranking นะครับเป็นสำนักจัดอันดับที่มีชื่อเสียงนะครับอย่างมหาวิทยาลัยในไทยเนี่ยเขาก็จะมีการ ยึดถือของการจัดอันดับของ QS เนี่ยเป็นมาตรฐานในการนำมาวัดเกรดคุณภาพของมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะครับก็จะมี QS World University Ranking นะครับมี Times Higher Education นะครับเขาก็จะนับจำนวนตีพิมพ์นะครับผลงานวิชาการจำนวนอาจารย์ที่จบปริญญาเอกจำนวนนักศึกษานานาชาติอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการวัดกันเลยว่ามหาวิทยาลัยไหนที่มีจำนวนนักเรียนต่างชาติเยอะนะครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัยกลุ่มสีแดงเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีนักเรียนต่างชาติเยอะเราก็มั่นใจได้ว่าเป็นไงนะครับพอเราเข้าไปเนี่ยน่าจะมีเพื่อนต่างชาติที่คุยภาษาอังกฤษได้นะครับค่อนข้างได้ดีทีเดียวนะครับส่วนกลุ่มมหาลัยสีน้ำเงินกลุ่มมหาลัยสีชมพูเนี่ยนะ
ค่ะ
ท้าทายเป็นเรื่องท้าทายสำหรับพวกเรานะครับที่อยากจะได้ภาษาจีนจริงๆเนี่ยไม่อยากจะเจอคนไทยละนะอยากจะฝึกภาษาจีนจริงๆจังๆเลยเนี่ยนะครับส่วนตัว
สีชมพูเลย
ผม สีชมพูนะครับแล้วก็กับสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายก็นะเลือกเรียนกันได้เช่นเดียวกันนะครับ
<laughs>